วิกฤตครั้งใหญ่ของสุกี้ตี๋น้อยกำลังมาถึงแล้วใช่ไหม ในวันที่ลูกค้าแน่นร้านแต่สัดส่วนกำไรหายไปเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือสิ่งที่แบรนด์ต้องกลัว หรือเป็นแค่กลไกธรรมดาของตลาด ในวิดีโอนี้ผมจะมาเจาะลึกในมุมของกลยุทธ์ครับ สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ ผมเป็นนักกลยุทธ์การตลาด ซึ่งในคลิปที่ผมเคยพูดถึงเกี่ยวกับ MK ตอนก่อนที่เขาจะแตกแบรนด์โบนัสสุกี้เนี่ย ผมเคยพูดเอาไว้นะครับว่าการที่ MK จะสามารถชนะสุกี้ตี๋น้อยได้ เขาไม่จำเป็นต้องทำให้ perfect เขาแค่ต้องทำอย่างเดียวก็คือ ต้องทำให้สุกี้ตี๋น้อยมีลูกค้าแน่นร้านน้อยลงให้ได้ แค่นั้นจบเลย เหตุผลก็เป็นเพราะว่าโมเดลของสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเขาไม่ได้ชนะด้วยสูตรของน้ำจิ้ม ไม่ได้ชนะเพราะวัตถุดิบอะไรที่มันเลิศเลอมาก แต่เขาชนะในเกมของ volume หรือว่าจำนวนลูกค้า เพราะอย่างธุรกิจชาบูบุฟเฟ่ทั่วไปเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าร้านไหนที่มี margin อยู่ที่ราวๆ ห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ถือว่าดีแล้ว แต่ในกรณีของสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าตอนที่เขา peak สุดๆเนี่ยสัดส่วนกำไรเขาแตะ สิบสองถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผมมั่นใจนะครับว่าใครๆที่อยู่ในตลาดชาบูเนี่ยก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าสัดส่วนกำไรแบบนี้มันเป็นอะไรที่เกินมาตรฐานไปเยอะมากๆ ซึ่งตรงนี้มันเคยเป็นจุดแข็งของสุกี้ตี๋น้อยนะครับบางคนอาจจะแย้งขึ้นมานะครับว่าในตอนนั้นราคาวัตถุดิบมันอาจจะราคาไม่ได้แพงเท่ากับตอนนี้หรือเปล่าคำตอบก็คือมันไม่ใช่นะครับเหตุผลก็เป็นเพราะว่าในปี หกห้าถึงหกหก เนี่ยต้นทุนเนื้อสัตว์และวัตถุดิบอะไรต่างๆนานา มันก็เพิ่มขึ้นเฉลี่ย เจ็ดถึงสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว ค่าแรงขั้นต่ำก็เพิ่มขึ้น ค่าไฟก็ไม่ได้ถือว่าถูก ส่วนค่าโลจิสติกอะไรต่างๆนานาหลังจากโควิดเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามันไม่ได้ดีเหมือนเดิม แต่ที่สุกี้ตี๋น้อยเขายังสามารถทำสัดส่วนกำไรได้เยอะแบบนั้น มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งมากในตลาดชาบูบุฟเฟ่นะครับ ซึ่งคำตอบเนี่ยใครๆที่อยู่ในตลาดนี้ก็คงจะรู้ว่าหัวใจของสุกี้ตี๋น้อย มันคือสิ่งที่เราเรียกว่าผลิตภาพของร้าน พูดง่ายๆเลยก็คือว่าร้านของเขาเนี่ยมันแน่นอยู่ตลอดเวลา โต๊ะหมุนเร็ว คิวยาว ซึ่งตอนที่ร้านมันเต็มอยู่ตลอดเวลาเนี่ยสิ่งที่มันตามมาก็คือว่าเราในฐานะผู้บริหารจะสามารถคาดการณ์วัตถุดิบได้ง่ายมากๆ พูดง่ายๆเลยก็คือว่าซื้อมาเท่าไหร่ก็หมด เรื่องของอาหารที่จะต้องเอาทิ้งเนี่ยมันก็จะน้อยกว่ามาตรฐานทั่วไป ถ้าเทียบกับร้านอื่นๆ แถมยังไม่พอเนี่ยสต็อกของของเรามันหมุนเร็วมากทำให้ของมันสดอยู่ตลอดเวลา เรื่องของ fixed cost มันก็ถูกดันให้ต่ำลงไปด้วย เพราะเราใช้ทุกสิ่งทุกอย่างมันคุ้มค่าจริงไหมครับ ซึ่งอะไรพวกนี้แหละครับทั้งหมดทั้งมวลมันสามารถรวบรวมกลายเป็นจุดแข็งของสุกี้ตี๋น้อยได้ แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าจุดแข็งตรงนี้ณตอนนี้มันกลายเป็นสิ่งที่กำลังจะกลับมาทำร้ายเขาเอง เพราะโมเดลแบบสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยถ้าวันหนึ่งยอด traffic ตกลงไป สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆรู้ใช่ไหมครับว่ากำไรมันไม่ได้หายไป สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะหายหลัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ง่ายๆเลยนะครับ เพราะเราอย่าลืมว่า Fixed Cost อะไรมันยังเท่าเดิม มันก็เลยเป็นเหตุผลที่เราเห็นว่าทำไมณตอนนี้สุกี้ตี๋น้อยถึงพยายามออกโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมอะไรต่างๆนานา เพื่อจะยังรักษาฐานลูกค้าของเขาเอาไว้ ถึงแม้เขาทำไปแล้วจะขาดทุนในหลายๆกรณีก็ตามเนี่ยมันก็ยังดีกว่าทำให้ยอด traffic ลดลง เพราะถ้ายอด traffic ลดลงเนี่ยมันจะทำลายจุดแข็งของเขาทันที ซึ่งในตอนนี้เราก็เห็นนะครับว่าตลาดมันไม่ได้เหมือนเดิม เพราะ MK เนี่ยนอกจากเขาจะเปิดบุฟเฟ่แล้ว เขายังไปแตกแบรนด์โบนัสสุกี้เอามาสู้กับสุกี้ตี๋น้อยตรงๆด้วย ซึ่งเกมเนี้ย มันไม่เกี่ยวกับรสชาติ เพราะเราก็เห็นนะครับว่าเขาไม่ได้แข่งว่าใครอร่อยกว่าใคร เขากำลังจะแข่งกันที่ว่าใครร้านเต็มมากกว่าใคร ซึ่งในฐานะของโบนัสสุกี้ที่เขามาทีหลังเนี่ยเขาไม่ได้มีแรงกดดันมากนะครับที่เขาจะต้องทำให้ร้านเต็มเท่ากับสุกี้ตี๋น้อย เพราะในมุมของผมเนี่ยผมคาดการณ์นะครับว่าเขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าในช่วงแรกเขาอาจจะสู้เรื่องของ volume ไม่ได้ ดังนั้นทีมของ MK แล้วก็โบนัสสุกี้เนี่ยเขาน่าจะวางแผนป้องกันตรงนี้เอาไว้ระดับหนึ่ง ซึ่งคนที่เสียเปรียบในเกมแบบนี้ก็คือสุกี้ตี๋น้อยมากกว่าครับ บางคนเนี่ยอาจจะบอกนะครับว่าเฮ้ยคุณโจ้ผมยังเห็นว่าสุกี้ตี๋น้อยมีคนแน่นร้านอยู่เลย ถูกต้องครับผมมองว่าณตอนนี้สุกี้ตี๋น้อยยังแข็งแกร่งอยู่ แต่เราก็อาจจะต้องมามองในมุมของกลยุทธ์นะครับว่าที่คนยังแน่นอยู่ณตอนนี้มันแน่นเพราะว่ามี demand จริง ๆ หรือว่าแน่นเพราะเขาทำโปรโมชั่น support เข้าไป เพราะผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าถ้าณตอนนี้โบนัสสุกี้เขาทำโปรโมชั่นแค่แบรนด์เดียวสุกี้ตี๋น้อยเขาเสียลูกค้ามากกว่านี้แน่นอนครับ แล้วสภาวะที่สุกี้ตี๋น้อยจะไม่มีลูกค้าแน่นร้านเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นได้ แต่ตรงนี้ต้องยอมรับนะครับว่าสุกี้ตี๋น้อยเองเขาตื่นตัวและแก้เกมได้อย่างรวดเร็วมาก ตรงนี้เราต้องชมเขาครับ ส่วนเรื่องของโปรโมชั่นเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าโปรโมชั่นมันมีต้นทุนเสมอ แล้วอย่างในร้านธุรกิจบุฟเฟ่เนี่ยถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆ เราไม่ใช้โปรโมชั่นเด็ดขาด เหตุผลก็เป็นเพราะว่าสัดส่วนของกำไรเนี่ยมันต่ำอยู่แล้วกำไรต่อหัวที่สุกี้ตี๋น้อยได้ก่อนหน้านี้ถึงแม้เป็นตอนที่เขา peak สุดๆแล้ว เขาก็ได้แค่หัวละไม่กี่สิบบาท เพื่อนๆลองคิดดูสิครับว่าณตอนนี้ที่เขาทำโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมเยอะๆเนี่ยกำไรหลักสิบบาทตรงนั้นเนี่ยเขาจะเหลืออยู่เท่าไหร่ ซึ่งตัวเลขมันก็สะท้อนออกมาแล้วนะครับว่าสัดส่วนกำไรเขาหายไป เจ็ดสิบ กว่าเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แต่ลูกค้ายังแน่นร้านอยู่ดี ซึ่งตรงนี้ถ้ามองในมุมของลูกค้าที่มาใช้บริการ มันก็อาจจะมองได้นะครับว่ามันคือการคืนกำไรให้กับลูกค้าไป แต่ในมุมของเจ้าของธุรกิจเนี่ยผมมองว่าสุกี้ตี๋น้อยเขาเป็นแบบนี้ได้อีกไม่นานแน่นอน แล้วเพื่อนๆเองถ้าติดตามโซเชียลมีเดียเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าโบนัสสุกี้เองเขาก็มีลูกค้าไปต่อแถวใช้บริการแน่นเหมือนกัน ถ้าจะบอกว่าตลาดมันโตขึ้น ลูกค้าก็เลยมีเยอะขึ้นแบ่งกันทั้งสองแบรนด์ได้ แต่จริงๆเนี่ยผมไม่ได้มองอย่างนั้น เพราะผมมองว่าตลาด mass บุฟเฟ่เนี่ยลูกค้าไม่ได้เกิดมาวันละหลายหมื่นขนาดนั้น ส่วนใหญ่ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าลูกค้าที่ไปทานโบนัสสุกี้เนี่ยเขาเป็นลูกค้าเก่าของสุกี้ตี๋น้อยทั้งนั้นแหละครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าถ้าณวันนี้โบนัสสุกี้เขาเป็นแบรนด์เดียวที่ทำโปรโมชั่นลดแลกแจกแถม ผมประเมินแบบน้อยๆเลยนะครับว่าสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเขาจะต้องเสียฐานลูกค้าไปอย่างน้อย ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แน่นอน เผลอๆเนี่ยมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำนะครับ เพราะหลายๆคนเท่าที่ผมลองไปถามมาเนี่ยเขาบอกนะครับว่าเปิดใจไปกินโบนัสสุกี้แล้วรู้สึกว่าโบนัสสุกี้ดีกว่า เขาก็เลยไปทานที่นั่น หรือบางคนเนี่ยบอกว่า ต่อแถวสุกี้ตี๋น้อยนานเกินไป ก็เลยไปลองที่โบนัสสุกี้แล้วก็ชอบที่นั่นเลย ส่วนบางคนเนี่ยก็บอกนะครับว่าไปกินที่โบนัสสุกี้แล้วเห็นว่ามีโปรโมชั่นดีกว่า ก็เลยไปกินบ่อย ซึ่งผมมั่นใจนะครับว่าเพื่อนๆในตลาดเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าลูกค้าในตลาด mass บุฟเฟ่เขาสามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ตลอด เรื่องของการเขย่าฐานลูกค้าของสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยแหละครับผมมองว่ามันเป็นกลยุทธ์หลักของโบนัสสุกี้และในส่วนต่อมาที่ผมมองว่ามันน่ากังวลมากๆเนี่ยก็คือในสภาวะปัจจุบันลูกค้าจะแบ่งใจมากขึ้น เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าตัวเลือกหลักก็คือสุกี้ตี๋น้อยที่เป็นแบรนด์ที่ใหญ่หน่อย ส่วนแบรนด์ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ท้องถิ่น หรือไม่ก็จะเป็นลัคกี้สุกี้ไปเลย แต่ในวันนี้ที่ระบบนิเวศมันมีโบนัสสุกี้เข้ามาด้วย และเขาดันทำได้ดีอีกเนี่ยสิ่งที่มันน่ากลัวมากๆก็คือว่าสุกี้ตี๋น้อยเขาจะเสียความถี่ที่ลูกค้ามาทานในร้านบ่อยไปให้กับแบรนด์อื่นๆ โดยเฉพาะกับโบนัสสุกี้ครับเพราะเท่าที่ผมเคยไปถามและสำรวจมาเนี่ยผมเจอนะครับว่าลูกค้าของสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเขากลับไปทานบ่อยมาก บางคนเนี่ยไปแทบจะทุกอาทิตย์ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีกับแบรนด์ เพราะว่าโดยทั่วไปธุรกิจชาบูบุฟเฟ่เนี่ยลูกค้ามาทานที่ร้านเรา สอง ครั้งต่อเดือนก็ถือว่าเก่งแล้ว แต่สำหรับสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเขามีลูกค้ากลับมาใช้บริการซ้ำบ่อยมากๆ ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดแข็งของสุกี้ตี๋น้อยเหมือนกัน แต่ณวันนี้ที่สภาพแวดล้อมของตลาดมันเปลี่ยนไป ผมมองว่าความเสี่ยงก็คือลูกค้าจะแบ่งใจมากยิ่งขึ้น แต่มันไม่ได้แปลว่าลูกค้าจะลืมสุกี้ตี๋น้อยไปเลย แต่ความถี่มันจะลดลง เพราะว่าเขาเนี่ยไปทานที่อื่นบ่อยขึ้น ตรงนี้มากกว่าครับที่ผมมองว่ามันจะทำร้ายสุกี้ตี๋น้อยในระยะยาว ซึ่งลูกค้าในตลาดเนี่ยมันไม่มีใครเป็นเจ้าของอยู่แล้ว เขาจะเลือกไปทานที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยเราบังคับเขาไม่ได้ ดังนั้นตรงนี้ผมมองว่าสุกี้ตี๋น้อยเอง เขาจะต้องเตรียมกลยุทธ์มารองรับไว้นะครับว่าในวันที่สภาพตลาดเปลี่ยนไปแบบนี้แทนที่จะไปมองแค่ว่าจะสู้ยังไงจะดึงฐานลูกค้าไว้แบบไหนเนี่ยเราต้องไปวางแผนด้วยนะครับว่าในวันที่มันแย่ที่สุดเนี่ยเรามีแผนอะไรมารองรับ เพราะโมเดลธุรกิจที่เน้น volume แบบนี้มันจะเขย่าได้ไม่ยากมาก ถ้าโดนสงครามราคาครับแล้วอย่างเนี่ยเราต้องเข้าใจนะครับว่าสุกี้ตี๋น้อยก่อนหน้านี้เขายังมีสิ่งที่เราเรียกว่า wow factor อยู่ นั่นก็คือลูกค้าเนี่ยยังรู้สึกว้าวกับสิ่งที่สุกี้ตี๋น้อยให้ในราคาที่ถูกขนาดนี้ แต่ณปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นแล้ว เพราะผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าลูกค้าในตลาดเนี่ยเขาชินกับมาตรฐานที่สุกี้ตี๋น้อยทำขึ้นมา และลูกค้าคาดหวังนะครับว่ามาตรฐานตรงนี้มันคือ baseline ไปแล้ว ซึ่งสิ่งที่มันเป็นความเสี่ยงอีกอย่างก็คือว่ามาตรฐานที่มันสูงมากๆ ลูกค้าในตลาดได้เปรียบร้านสูงๆเนี่ยมันก็ถือว่าสูงอยู่แล้ว แต่ณตอนนี้เขายังใช้โปรโมชั่นลดแลกแจกแถมอีก มันยิ่งเป็นการทำลายตลาดไปเรื่อยๆ แล้วเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่ามันจะจบที่เมื่อไหร่ แต่อย่างที่ผมบอกไปเลยครับว่าการที่จะเขย่าฐานของสุกี้ตี๋น้อยได้ มันคือการที่เราต้องทำลาย volume ของเขา มันไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ซึ่งกลยุทธ์นี้ MK สามารถทำได้อยู่แล้ว เพราะเขาเป็นบริษัทที่มีเงินสดในมือสูงมากๆ ครั้งก่อนที่ไปเช็คเนี่ยเขาก็มี เจ็ดพัน กว่าล้าน ซึ่งเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าก็มีบางคนนะครับถามผมมาว่าคุณโจ้ที่กำไรสุกี้ตี๋น้อยหายไปเยอะขนาดเนี้ยมันเป็นเพราะว่าเขาเปิดสาขาใหม่หรือเปล่า กำไรเขาก็เลยหายไป ซึ่งตรงนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่ เหตุผลก็เป็นเพราะว่าตอนที่เราจะวิเคราะห์ธุรกิจอะไรที่มีหลายๆสาขาเนี่ยเราจะไปดูสถิติที่เรียกว่า same store sale หรือยอดขายของสาขาเดิมที่เปิดมาแล้วเกิน หนึ่ง ปี เพราะว่าตัวเลขนี้มันจะทำให้เราเห็นสุขภาพของธุรกิจที่มีหลายๆ สาขาชัดเจน มากกว่าการที่เราไปเอาตัวเลขยอดขายโดยรวมมาเฉลี่ยแต่ละสาขานะครับ ซึ่งถ้าเราไปดู same store sale ของสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าครั้งหนึ่งเขาเคยมีกำไรต่อสาขา สี่ถึงห้า ล้านบาท แต่เมื่อไตรมาสที่ สี่ ของปีที่ผ่านมาเนี่ยสัดส่วนกำไรมันหายไปเกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นั่นก็แสดงว่าเงินตรงนี้มันต้องถูกใช้ไปกับที่ไหนสักที่หนึ่ง ซึ่งผมคาดการณ์นะครับว่ามันน่าจะมาจากการทำโปรโมชั่นซะมากกว่า มันไม่ใช่การลงทุนสร้างสาขาใหม่ ที่เราเรียกกันในธุรกิจว่า CapEx นะครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องยอมรับนะครับว่าสัดส่วนกำไรมันไม่ได้หายไปเพราะว่า demand แต่มันคือค่าใช้จ่ายที่เขาจะต้องเสียไปเพื่อจะรักษาฐานลูกค้าเอาไว้ แล้วในเรื่องของระบบนิเวศในตลาดชาบูเนี่ย อันนี้ผมมองว่าหลายๆ คนยังไม่ได้พูดถึงมากพอ นั่นก็คือเรื่องของเวลาเปิดปิดของร้าน เพราะตรงนี้มันไปเชื่อมโยงถึงโครงสร้างแรงงานโดยตรง เพราะว่าร้านบุฟเฟ่อย่างสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยเขาเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งไปจนถึงตีห้าเพื่อนๆก็คงจะเห็นใช่ไหมครับว่ามันไม่ใช่เวลาเปิดปิดปกติของร้านอาหารทั่วไป มันคือการที่เขาจะต้องแบ่งกะ สิบแปดถึงสิบเก้า ชั่วโมงต่อวันให้กับลูกน้องของเขา ตรงนี้สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อก็คือว่าอีกหนึ่งความท้าทายที่มันจะเกิดขึ้น ตอนที่เขาจะขยายสาขาเยอะๆเนี่ยมันคือการที่เขาจะหาและรักษาพนักงานดีๆนี่แหละครับ เพราะเราต้องยอมรับนะครับว่าร้านสุกี้ตี๋น้อยเนี่ยลูกค้าเขาเข้ามาทีเดียวพร้อมกันเยอะมาก โต๊ะหมุนไวของต้องเติมตลอด ต้องควบคุมคุณภาพของวัตถุดิบให้ดี แล้วงานบริการร้านอาหารเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่า turnover ของลูกน้องเยอะมากๆ เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว หลายๆร้านเนี่ยเกิน หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในแต่ละปีด้วยซ้ำบางคนก็อาจจะมีความคิดนะครับว่าคุณโจ้เราก็เพิ่มเงินให้เขาสิ เดี๋ยวลูกน้องก็อยู่แล้ว ในทฤษฎีเนี่ยมันฟังแล้วดูดีนะครับ แต่ในเชิงปฏิบัติเนี่ยมันทำไม่ได้ เพราะถ้าใครที่ทำธุรกิจร้านอาหารเนี่ยเราจะรู้อยู่แล้วว่าปัญหามันไม่ใช่เรื่องเงินเพียงอย่างเดียว เพราะหลายๆร้านเนี่ยมีทั้งเบี้ยขยัน มีทั้ง service charge ลูกน้องก็ยังไม่อยู่ตราบใดที่ load งานมันสูง เพราะถ้า load งานมันสูง เวลาทำงานมันผิดปกติ แรงกดดันจากลูกค้าปริมาณมากเนี่ย turnover ยังไงก็สูงอยู่แล้ว ถึงแม้เราจะให้เงินเขาเยอะก็เถอะครับ ซึ่งผมค่อนข้างจะมั่นใจนะครับว่าหลังจากนี้ร้านอาหารชาบูบุฟเฟ่แบบนี้ เขาจะต้องจ้างแรงงานต่างชาติถูกกฎหมายมากยิ่งขึ้น เพราะคนไทยทั่วไปเนี่ยมักจะไม่ค่อยทนงานในระดับประมาณนี้ ตรงนี้ผมไม่ได้หมายถึงแค่สุกี้ตี๋น้อยเพียงอย่างเดียว ผมหมายถึงโบนัสสุกี้หรือว่าแบรนด์อื่นๆ ที่กำลังจะขยายเหมือนกัน limit มันเป็นเรื่องของคนด้วยนะครับ และในส่วนสุดท้ายเนี่ยคลิปก่อนที่ผมเคยพูดถึงสงครามราคา ระหว่าง MK แล้วก็สุกี้ตี๋น้อยเนี่ยมีคนคอมเมนต์ท่านหนึ่งนะครับบอกว่า ตลาดชาบูเนี่ยมันใหญ่มาก ไม่มีใครสามารถครองได้หรอก เพราะในวิดีโอนั้นผมพูดนะครับว่าที่เขากำลังสู้กันแบบนี้คนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือผู้ประกอบการรายย่อยมากกว่า เพราะผู้ประกอบการพวกนั้นเนี่ยสู้ไม่ไหวเยอะมากๆนะครับ สิ่งที่มันจะตามมาก็คือว่าในตลาดหลังจากนี้เราจะเห็นแค่แบรนด์ใหญ่ที่แข่งกันเอง ส่วนแบรนด์เล็กๆอะไรต่างๆนานาเนี่ยเขาอาจจะมีพื้นที่ของเขา แต่เขาจะไม่มีทางขยายได้ เพราะเขาสู้เรื่องราคาไม่ได้ สู้เรื่องโปรโมชั่นไม่ได้ เรื่องของสัดส่วนกำไรเนี่ยไม่ต้องพูดถึง เขาไม่มีวันสู้ได้อยู่แล้ว เพราะ volume มันไม่ถึงจริงๆ จะไปแข่งขันกับแบรนด์ใหญ่ได้ยังไง จริงไหมครับ ดังนั้นตรงนี้ผมมองว่าการแข่งขันราคาณปัจจุบัน มันอาจจะเป็นสิ่งที่ลูกค้าในตลาดรู้สึกดี เพราะเขาได้สิ่งที่เขาต้องการในราคาที่ถูกลง แต่ผมมองนะครับว่าในระยะยาวเนี่ยมันจะเป็นโทษต่อตลาดซะมากกว่า ส่วนในกรณีของสุกี้ตี๋น้อย ผมมองนะครับว่ายังไงในตอนนี้เขาก็ต้องปรับ business model ของเขาให้สามารถรองรับ volume ที่มันจะลดลงให้ได้ ซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะต้องหยุดพยายามรักษาฐานลูกค้าแล้วก็เพิ่มฐานลูกค้าเขา แต่ผมกำลังหมายถึงว่าถ้า worst case scenario เกิดขึ้นจริงๆเนี่ยเขามีแผนตรงนั้นรองรับจริงๆไหม ตรงนี้มากกว่าครับที่ผมมองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ